ตาลค่ะ
ไหวปะ อัดให้แล้ว เอากักกันไว้ไหม
ทำไมขาหัวแต่หูเหรอ
โอเคเอายังคะพร้อมไหมคะ โอเคค่ะพี่เป้ยวันนี้
เอาเลยไหม
ไปตามหน่อย ไปตามหน่อย ไปตามหน่อย
ตามแล้วได้นะ
โอเคไหมคะ
เอาพ่อจ๋า ได้เริ่มมาเปิดร้านแล้วธุรกิจตัวนี้เป็นไงครับ
จริงๆก็คือเรามองหาธุรกิจมาตั้งนานแล้วเนาะก็พยายามมองหาว่าอันไหนที่มันเหมาะกับตัวเราแล้วเราใช้จริง ก็มานั่งคิดไปคิดมาก็คือคุยกับปรึกษาคุณป๊อปอะค่ะว่า ถ้าเกิดเรารักอะไรสักอย่างเราก็อยากจะดูแลให้มันดีก็เลยเฮ้ยหรือว่าเรามาทำธุรกิจอย่างเป้ยเนี่ยเป้ยเป็นคนรักกระเป๋ามากใครแตะไม่ได้หวงเหมือนแบบงูจงอางหวงไข่อะแล้วอย่างลูกเนี่ยเราก็ดูแลลูกอยู่แล้วเป้ยก็มองว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีเฮ้ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าตลาดมันก็ยังไม่ได้กว้างมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วคุณป๊อปเนี่ยเขาก็จะรักรถของเขามากว่าจะทำอะไรที่มันสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ก็คือภายใต้คำว่าความรักและครอบครัวก็มาซึ่งจากโปรเจกต์นี้ค่ะ
อย่างธุรกิจนี้วางแผนนานไหมคะกว่าจะเปิด
นานนานเหมือนกันก็ตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่พอคลอดลูกเสร็จเนาะจริงๆคลอดลูกเสร็จเราก็คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าเริ่มใช้บริการก่อน พอเริ่มใช้บริการแล้วเริ่มคิด เริ่มรู้สึกเฮ้ยไปลองผิดลองถูกมาตลอดลองที่นี่แล้วมันเฮ้ยมันไม่โอเคพอกับลูกลูกไปลองที่นี่แล้วมันไม่โอเค แล้วพอเรามาเจอกับนินเนี่ยเรามีความรู้สึกเฮ้ยมันใช่แล้วมันตอบโจทย์ แต่จะทำยังไงให้มันแตกต่างแล้วมันขยายมากขึ้น สามารถดูแลคนในครอบครัวเราได้ทั้งหมด
อย่างสินค้าเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
สินค้าที่
ถ้าอย่างเป็นตัวเป้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องหนังทุกอย่างทุกประเภทไม่จริง ๆ เป็นผ้าก็แทบจะได้เนาะเป็นผ้าแคนวาสหรืออะไรก็ตาม แต่ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋ารองเท้า อะไรที่เป็นแบบ
ขัดนาฬิกา
ขัดนาฬิกาทุก ๆ อย่างอะค่ะที่ทำความสะอาดเคลือบนาโนทุกอย่างทำได้หมด ส่วนลูกนี่ก็คือเป็นตัวแทนก็คือเหมือนกับว่าความสะอาด ทุกๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นของใกล้ตัวลูกคาร์ซีท พวกรถเข็นแล้วก็พวกข้อของพวกข้อ playpen แล้วก็ของเล่น หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ตามแต่เพราะว่าเราอาจจะไปเคยเจอแบบว่าเหมือนกับว่า เสื้อผ้าแพงๆของเด็กแล้วไปส่งซักบางที่แล้วมันแพงมากเกินไปเรารับไม่ไหวเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าบางทีเราไม่ต้องตั้งราคาสูงขนาดนั้นได้เราอยากดูแลตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น และส่วนรถเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับช่วยตอบด้วยค่ะทำงานค่ะ
ไม่อยากแย่งพูด ครับ ก็มันมาจากเครื่องหนังอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเรามีความสามารถในการดูแลเครื่องหนัง แล้วก็พวก หนังดีๆต่างๆรถภายในรถอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคลือบแววเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ป๊อปตอบเรื่องเงินดีกว่า
จัดหนักแค่ไหนคะ
ก็ ก็เริ่มค่อยๆเริ่มครับ เราก็ไม่ได้แบบลงทุนเยอะมาก แต่ว่า เราพยายามที่ลงทุนก็คือเลือก ของดีๆมาใช้อย่างของที่ใช้กับเด็ก ๆ ก็จะเป็นพวกออร์แกนิก ไม่มีสารเคมีตกค้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวเลขหลักๆประมาณกี่หลักได้
7 หลัก 8 หลัก
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ไม่ เออ ก็เอาเป็นว่ามันเกิดจากความตั้งใจของเราดีกว่าเพราะ อะไรที่มันถ้าเกิดมันแพงเราก็มองว่ามันก็คุ้มกับลูกเรา แล้วมันก็คุ้มกับลูกคนอื่น เพราะว่าเราก็คงไม่อยากให้เด็กคนอื่นป่วยหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะอย่างที่บอกคือมันเป็นธุรกิจที่เป็นหน้าตาของเรา มันเป็นชื่อของเราเป้ยการันตีว่าเป้ยใช้เองแล้วมันดีเป้ยถึงกล้ามาเปิดอย่างนี้ดีกว่า
การลงทุนนี่เป็นลงทุนยังไงครับกับผู้ร่วมหุ้นนะครับ
ก็คือกับคุณเป้ยก็ทำกับโมโมโกะอะค่ะ ก็คือคุณมินโมโมโกะนะคะ แล้วก็
การลงทุนเป็นยังไงครับ
ก็เป็นเป้ยกับมินนะครับแค่นั้น
ใช่ค่ะ ก็คือสองหุ้นค่ะ นั่นแหละ
และสถานที่ทำไมถึงเลือกที่ราชพฤกษ์
คือจริงๆเรามองว่าในเมืองเนี่ยก็จะมีจุดศูนย์กลางก็คือทองหล่ออยู่แล้ว แล้วก็จะมี สาขาหลักๆต่างๆ ที่มันอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ตรงราชพฤกษ์เนี่ยเป้ยมองว่า ในอนาคตเนี่ยจะเป็นทำเลที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าเพื่อนๆอะไรหมู่บ้านก็อยู่แถวนั้นกันเยอะมาก แล้วก็เป้ยว่าแถวนั้นอะยังไม่มี เขาเรียกว่า ร้านที่ให้ความสะดวกทางด้านประเภทนี้เป้ยก็มองว่าตรงนั้นน่าจะสะดวก แต่ถ้าเกิดใครที่สะดวกอยู่ในเมืองจะมาส่งที่สาขาทองหล่อก็ได้ อยากเอ้ยเป้ยอยากเคลือบรถจังเลย แต่ว่าสาขาทองหล่อยังไม่มีนะ ก็แจ้งได้ฝากไว้แจ้งไว้ที่ทองหล่อได้เลย เอาที่สะดวก แค่บอกว่าอยากทำอะไร แล้วก็บอกว่ามาจากที่ใครแค่นั้นเองค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้กี่สาขา จริงๆสาขาที่เป็นของเราเนี่ยสาขาที่
มีที่ราชพฤกษ์กับที่ทองหล่อครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโมโมโกะเนี่ยมีหลายสาขาแล้ว
ก็ต้องอธิบายก่อนว่าอิชินี่ก็คือเด็ก โมโมโกะนี่ก็คือเป็นของผู้ใหญ่ที่ดูแลทุกๆอย่าง แค่นั้นเองค่ะ
ธุรกิจหนักขนาดนี้เรื่อง น้องโปรดเนี่ยจะ มีแผนไหมคะ
เหงื่อออกเลยค่ะ เหงื่อออกเลย
ผมใส่หัวแล้ว ก็อยากผมไม่อยากมีครับ แต่ว่าก็เนื่องจากว่าเขาก็ทำงานเยอะด้วย แล้วก็เราก็ทำงานเยอะด้วย ก็กลัวไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาปั๊ม
ไม่มี <laughs> เวลาทำงาน ไม่มีเวลาดูแลน้องโปรดอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามอยากให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึง แล้วก็อาจจะ วางแผนอีกทีนึง
ถ้าทิ้งระยะเวลาเป็นนานกลัวไหมครับว่าระยะของอายุของลูกน้องโปรดกับน้องจะห่างเกินไปเลย
ก็
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเนาะไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเป้ยคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขาจะมาเขาก็ต้องมาเองอะค่ะเพราะตัวเราอะเราก็ไม่ได้แบบไปแบบเขาเรียกว่าไปคุมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ เป้ยอยากมีน้อง
ตอนนี้อยากมีน้องไหมคือก็อย่างที่บอกถ้าวันหนึ่งอะเขาจะมาเองอะเป้ยก็พร้อมอะค่ะแต่มันยังไม่มาเป้ยก็ไม่รู้จะทำยังไง
อยากให้ทันปีนี้ไหมคะ
เป้ยไม่ทราบ ก็ทำการบ้านบ่อยเนาะแต่มันก็
<laughs> พี่ป๊อปว่าทันไหมครับปีนี้
ไม่ทราบเหมือนกัน ตอบไม่ถูกเลยอันนี้
เอาเดี๋ยวกลับไปคืนนี้เดี๋ยวจัดการให้ จะได้สมใจละ
ได้ไปปรึกษาหมอหรืออะไรหรือยังคะ
ก็มีปรึกษาเรื่องสุขภาพค่ะแต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากมายแล้วนะตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
ช่วงนี้น้องโปรดเป็นไงบ้างครับเป้ย
น้องโปรดวันนี้เมื่อเช้าไข้ขึ้นตอนแรกจะแบบพาไปส่งที่โรงเรียนก็อยู่ๆก็เป็นไข้อะค่ะ
ยังไงให้เกิดอากาศเกิดอะไรขึ้นถึงเรื่อง
เป้ยว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอากาศมากกว่าร้อนๆแล้วอยู่ๆก็พาเข้าห้องแอร์นู่นนี่นั่นน่าจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะปรับตัวยังไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะก็แค่ไข้ขึ้นนิดๆหน่อยๆค่ะก็เลยให้พักผ่อนอยู่ที่บ้านดีกว่า
ถ้าพูดถึงมีน้องอีกคนน้องโปรดบ่นไหมคะว่าอยากมีน้องเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบนะอย่างเขาชอบลิต้าลูกนี่หนามากอะค่ะเขาชอบแล้วเขาอยากไปจับเขาอยากไปเล่นเวลาเจอ baby เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบแล้วบางทีก็คลำพุงแม่ก็บอกว่ามี baby อะไรอย่างเงี้ยของเขา เนี่ย